กลับมารับชมคนค้นโลกเช่นเคยครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปชม หก เรื่องสุดยอดการค้นพบทางโบราณคดีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ มีการค้นพบทางโบราณคดีอันน่าทึ่งมากมายเกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพบเจอหลักฐานที่ทำให้เราต้องฉีกตำราประวัติศาสตร์ รวมทั้งเปิดเผยถึงความสามารถอันล้ำยุคล้ำสมัยเกินคาดของคนโบราณมากเป็นพิเศษ ซึ่งเรารวบรวมมาให้ชมกันอย่างจุใจถึง หก เรื่องด้วยกันครับ มากันที่เรื่องแรกครับ เรื่องของโครงสร้างไม้เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น อาชีพช่างไม้นั้นอาจถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของโลกครับ และช่างไม้คนแรกก็อาจมีถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศแซมเบีย ในทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาเมื่อหลายแสนปีก่อน เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมนักโบราณคดีชาวอังกฤษได้ค้นพบโครงสร้างไม้อายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยประดิษฐ์ขึ้นมา ถูกฝังอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกาลัมโบในประเทศดังกล่าว ทีมสำรวจซึ่งนำโดยนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลของสหราชอาณาจักร พบขอนไม้ที่ประสานเชื่อมต่อกันด้วยรอยบาก ซึ่งชัดเจนว่าเกิดขึ้นจากการตัดไม้อย่างจงใจด้วยฝีมือมนุษย์ หลักฐานแวดล้อมยังทำให้พวกเขาสันนิษฐานได้ด้วยว่าขอนไม้ที่นำมาขัดประสานกันนี้อาจก่อขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของทางเดิน หรือฐานของโครงสร้างยกพื้นเหนือดินที่ชื้นแฉะในบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำดังกล่าว ก่อนหน้านี้โครงสร้างไม้เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ถูกพบในทางตอนเหนือของอังกฤษ โดยมีอายุเก่าแก่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปี ในขณะที่โครงสร้างไม้ซึ่งถูกค้นพบในครั้งนี้มีอายุเก่าแก่ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน ปี นับว่าเก่าโบราณยิ่งกว่าต้นกำเนิดของมนุษย์ยุคใหม่หรือโฮโมเซเปียนส์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปี ทีมนักโบราณคดีผู้ทำการขุดค้นสันนิษฐานว่าโครงสร้างไม้นี้น่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่เป็นญาติใกล้ชิดกับเราอย่างโฮโมไฮเดลเบอร์เจนซิส ซึ่งน่าประหลาดใจว่ามนุษย์โบราณเผ่าพันธุ์ดังกล่าวที่ชอบอพยพโยกย้ายถิ่นฐานไปทั่ว กลับประดิษฐ์โครงสร้างไม้ที่แสดงถึงการลงหลักปักฐาน โดยตั้งบ้านเรือนและชุมชนขึ้นอย่างถาวร หรือกึ่งถาวรในสถานที่เพียงแห่งเดียวครับนอกจากโครงสร้างไม้ดังกล่าวแล้วยังมีการค้นพบขวานหินขวานไม้ที่ถูกทำให้มีรูปทรงแบนราบลง และเครื่องมือทำจากไม้สี่ชิ้นที่มีอายุเก่าแก่ระหว่าง สามแสนสองหมื่นสี่พัน ถึง สามแสนเก้าหมื่น ปี ในบริเวณใกล้เคียงด้วยโดยร่องรอยที่พบบนขอนไม้ท่อนหลังนี้ไม่ต่างจากรอยขุดหรือรอยแหว่งในเนื้อไม้ ซึ่งมักเกิดจากการใช้อุปกรณ์บนโต๊ะทำงานของช่างไม้เลย ถัดมาครับการค้นพบทางโบราณคดีเรื่องที่สอง แผ่นกระดาษจากหนังสือเล่มแรกของโลกครับ กระดาษพาไพรัส หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของกระดาษปาปิรุส คือวัสดุที่ชาวอียิปต์โบราณใช้วาดภาพและเขียนตัวอักษรของเอกสารต่างๆ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการค้นพบชิ้นส่วนพาไพรัสขนาด สิบคูณหก นิ้ว ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี โดยมีร่องรอยบ่งชี้ปรากฏอยู่ว่ามันน่าจะเป็นแผ่นกระดาษหน้าหนึ่งจากหนังสือเล่มแรกของโลกครับ ทีมนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยกราสของออสเตรียระบุว่าอันที่จริงมีการค้นพบแผ่นกระดาษพาไพรัสนี้ครั้งแรกเมื่อกว่าร้อยปีก่อนตั้งแต่คศหนึ่งพันเก้าร้อยสอง ที่เมืองเอลฮิเบในประเทศอียิปต์ แต่เพิ่งจะสืบทราบถึงประวัติความเป็นมาของมันได้อย่างชัดเจนเมื่อไม่นานมานี้ชิ้นส่วนของแผ่นพาไพรัสดังกล่าวเคยเป็นหน้าหนึ่งของหนังสือที่เย็บรวมเอกสารหลายชิ้นเข้าด้วยกัน โดยหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาว่าด้วยอัตราการจัดเก็บภาษีสำหรับเบียร์และน้ำมันเป็นหลัก ทำขึ้นด้วยการใช้หมึกดำเขียนเป็นตัวอักษรกรีกเมื่อราว สองร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ปีมาแล้วหลังอยู่ในหนังสือเล่มแรกของโลกได้ระยะหนึ่ง แผ่นกระดาษนี้ก็ถูกฉีกออก แล้วส่งเป็นจดหมายไปถึงนายอากรหรือลูกหนี้ที่ยังคงติดค้างการจ่ายภาษีอยู่ ก่อนจะมีผู้นำไปรีไซเคิล เพื่อเอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้ง โดยมีการวาดภาพทวยเทพลงไปก่อนนำไปห่อมัมมี่ ตามธรรมเนียมที่นิยมกันในยุคราชวงศ์ทอเลมี ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองอียิปต์โบราณก่อนจะตกเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมัน ทีมนักโบราณคดีทราบว่าแผ่นกระดาษนี้มาจากหนังสือที่ถูกเย็บเป็นเล่มมาก่อน เพราะใช้กล้องจุลทรรศน์และอุปกรณ์ถ่ายภาพแบบมัลติสเปกตรัม ซึ่งสามารถเก็บรายละเอียดที่อยู่ลึกลงไปในเนื้อกระดาษได้ด้วยความคมชัดสูง เข้าช่วยค้นหาร่องรอยต่างๆที่ชี้ถึงกระบวนการออกแบบและเย็บเล่มหนังสือในยุคโบราณได้ผลการตรวจสอบปรากฏว่าแผ่นพาไพรัสนี้มีการออกแบบวาง layout ให้สามารถพับครึ่งแบ่งแยกเนื้อหาจนกลายเป็นสองหน้ากระดาษเพื่อนำไปเข้ารวมเล่มเป็นหนังสือด้วยการเจาะรูตรงกลางแล้วใช้วัสดุคล้ายตะปูที่ยืดหยุ่นได้มายึดเอาไว้ซึ่งแทบไม่ต่างจากการเข้าเล่มด้วยสันหนังสือที่เป็นห่วงวงแหวนในสมัยนี้ก่อนการค้นพบที่มาของแผ่นพาไพรัสดังกล่าวหนังสือเล่มเก่าแก่ที่สุดของโลกมาจากยุคคริสตศตวรรษที่หนึ่งหรือสองเท่านั้น แต่หลังจากการค้นพบครั้งนี้นักโบราณคดีได้ทราบว่าการเย็บเล่มเอกสารให้กลายเป็นหนังสือนั้นมีมานานกว่าที่เคยคิดกันอย่างน้อย สี่ร้อย ปีครับ ถัดมาการค้นพบเรื่องที่สาม โรงละครที่จักรพรรดินีโรใช้แสดงคอนเสิร์ตครับ ผู้ปกครองจักรวรรดิโรมันโบราณที่มีชื่อเสียงในเรื่องความบ้าบิ่นมากที่สุด เห็นจะไม่มีใครเกินจักรพรรดินีโรหรือเนโรอย่างแน่นอน เพราะเขาคือหนึ่งในผู้นำที่มีความสามารถหลากหลาย ซึ่งกล้าแสดงทักษะความเป็นศิลปินในตัวออกมาอย่างเปิดเผยต่อสาธารณชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่พิเศษไม่เหมือนใคร อย่างเช่นที่เล่าลือกันมาว่านีโรเฝ้ามองกรุงโรมที่กำลังมอดไหม้ในกองเพลิง ระหว่างที่ดีดเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งคลอไปด้วย แม้ตำนานดังกล่าวอาจไม่เป็นความจริงทั้งหมด เพราะเริ่มมีการค้นพบหลักฐานใหม่ที่ชี้ว่าจักรพรรดิพระองค์นี้มีจิตใจเมตตาต่อประชาชนยิ่งกว่าที่ฝ่ายศัตรูได้เขียนบิดเบือนประวัติศาสตร์เอาไว้ แต่ความเป็นศิลปินผู้มีอารมณ์สุนทรีอยู่เสมอของนีโรนั้นไม่อาจปฏิเสธได้โดยง่าย เนื่องจากมีการค้นพบหลักฐานยืนยันที่เป็นรูปธรรมหลายชิ้น รวมถึงโรงละครที่นีโรใช้แสดงคอนเสิร์ตโชว์น้ำเสียงอันไพเราะเป็นบทเพลงขับกล่อมพลเมืองชาวโรมันด้วย โรงละครดังกล่าวเป็นเวทีส่วนตัวที่สร้างขึ้นในสวนของอากริปพินา มารดาของจักรพรรดินีโร ซึ่งสวนนี้ตั้งอยู่ในบริเวณของคฤหาสน์หรูชานกรุงโรม ใกล้กับพื้นที่ของนครรัฐวาติกันในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้นักโบราณคดีไม่ทราบถึงที่ตั้งของเวทีดังกล่าว แม้นักประวัติศาสตร์ชาวโรมันโบราณหลายรายจะได้จดบันทึกถึงสถานที่แห่งนี้เอาไว้ อย่างเช่นที่ทาซิตุสได้ระบุว่านีโรเคยขับขานบทเพลงเกี่ยวกับการล่มสลายของกรุงทรอย ระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้ใหญ่ในกรุงโรม เมื่อปีคศหกสิบสี่ ณ โรงละครที่ก่อขึ้นด้วยอิฐในสวนของอากริปพินาผลการขุดค้นซากโครงสร้างยุคโรมันที่หลงเหลืออยู่ในสวนสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หรือเรเนซองส์แห่งหนึ่ง พบว่ามีโรงละครที่ลักษณะตรงกับคำบรรยายที่ระบุไว้ในประวัติศาสตร์ โดยเป็นเวทีซึ่งมีที่นั่งของผู้ชมวางเป็นรูปครึ่งวงกลมกว้าง สี่สิบสอง เมตร พร้อมทั้งมีพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ประกอบด้วยทางเข้าออกและบันได และยังมีอาคารอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่เก็บฉากและเสื้อผ้าของศิลปินนักแสดงด้วย มีร่องรอยการประดับตกแต่งโรงละครนี้อย่างหรูหราด้วยหินอ่อนสีขาวและแผ่นทองคำ เนื่องจากสิ่งก่อสร้างนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาคารขนาดใหญ่ที่จะช่วยประกาศศักดาและเชิดชูเกียรติของจักรพรรดินีโรให้แผ่ไพศาลนั่นเองครับ ถัดมาเรื่องที่สี่ หลักฐานชี้มีพุทธศาสนิกชนในอียิปต์ยุคโรมัน คนทั่วไปเชื่อกันว่าดินแดนพุทธภูมิ ซึ่งหมายถึงพื้นที่อันเป็นต้นกำเนิด และมีผู้นับถือพุทธศาสนาเป็นหลักอยู่จำนวนมาก ในอดีตมีอาณาเขตจำกัดอยู่แค่ในทวีปเอเชียเท่านั้น แต่ปัจจุบันความเชื่อดังกล่าวต้องสั่นคลอน หลังมีการค้นพบหลักฐานที่ยืนยันว่ามีชุมชนชาวพุทธในทวีปแอฟริกา ณ เมืองท่าสำคัญของอียิปต์เมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน ทีมนักโบราณคดีนานาชาตินำโดยผู้เชี่ยวชาญจากหลายสถาบันวิจัยในสหรัฐ รวมทั้งศูนย์โบราณคดีภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนของโปแลนด์แถลงว่าได้ค้นพบพระพุทธรูปอายุเก่าแก่ราว หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน ปี ขณะตรวจสอบซากวิหารโบราณของเมืองเบเรนิเก หรือเบเรนิส ซึ่งเป็นเมืองท่าริมฝั่งทะเลแดงของอียิปต์ พระพุทธปฏิมาดังกล่าวอยู่ในปางประทับยืน มีความสูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร สลักขึ้นจากหินอ่อนเมดิเตอร์เรเนียน พระหัตถ์ซ้ายกุมจีวรส่วนพระเศียรมีรัศมีเป็นแฉกคล้ายแสงอาทิตย์ และมีดอกบัวประดับอยู่ข้างองค์พระด้วย ทำให้มีลักษณะคล้ายกับศิลปะคันธารราช ซึ่งเป็นพุทธศิลป์ที่ได้รับอิทธิพลจากกรีก นับเป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่ถูกค้นพบในซีกโลกตะวันตกที่อยู่เลยเขตแดนของประเทศอัฟกานิสถานออกไป ทีมนักโบราณคดีเชื่อว่าช่างแกะสลักในเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์อาจเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปนี้เพื่อให้ชุมชนของพ่อค้าอินเดียที่ลงหลักปักฐานในเมืองเบเรนิเก้ได้นำไปบูชา นับเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงว่ามีพุทธศาสนิกชนอยู่ในอาณาจักรอียิปต์โบราณ ทั้งยังแสดงถึงความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างอินเดียกับอียิปต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่อียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน ก่อนหน้านี้มีการค้นพบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตและไหบรรจุเม็ดพริกไทยจากอินเดียอายุเก่าแก่ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่เมืองเบเรนิเก้มาแล้ว โดยเรือที่มาจากอินเดียจะนำสินค้าจำพวกเครื่องเทศ หินกึ่งมีค่า ผ้าไหมและงาช้างมาจำหน่ายที่เมืองท่าแห่งนี้เป็นประจำ จนกระทั่งเมืองถูกทิ้งร้างไปในช่วงปีคศหกร้อย ถัดมาการค้นพบเรื่องที่ห้า ซากเครื่องแกงเผ็ดสูตรดั้งเดิมเริ่มแรกในอุษาคเนย์แกงเผ็ดแบบต่างๆหรือแกงกะหรี่ รสชาติจัดจ้านเข้มข้น ซึ่งเชื่อกันว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารในวัฒนธรรมของชาวภารตะนั้น แท้จริงเริ่มมีการนำเข้าสู่การปรุงรวมทั้งวัตถุดิบที่เป็นเครื่องเทศจากต่างแดนตั้งแต่เมื่อใดกันแน่ ทีมนักโบราณคดีจากเวียดนาม จีน และออสเตรเลีย เผยแพร่การค้นพบล่าสุดในวารสาร Science Advances โดยระบุว่าซากเครื่องแกงที่พบบนแท่นหินบดสมุนไพรอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี จากแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีออกแอล ในภาคใต้ของเวียดนาม ชี้ว่าเริ่มมีการใช้เครื่องเทศที่นำเข้าจากอินเดียหรืออินโดนีเซียมาประกอบอาหารตั้งแต่ยุครุ่งเรืองของอาณาจักรฟูนันที่เคยทรงอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อช่วง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลถึงราวคศสามร้อย อย่างไรก็ตามแกงเผ็ดสูตรดั้งเดิมนี้ยังไม่มีพริกเป็นส่วนประกอบ เนื่องจากพริกซึ่งมีต้นกำเนิดในอเมริกาใต้ถูกนำเข้ามายังภูมิภาคนี้ในยุคหลัง แต่ผลวิเคราะห์อนุภาคฝังแน่นที่ติดอยู่กับแท่นหินบดเครื่องแกง พบซากพืชสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อนจากอินเดียจำนวนมาก เช่นพริกไทย กระชาย ขิงข่า เปราะหอม และขมิ้นชันโดยเชื่อว่านักเดินทางและพ่อค้าผู้อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากชมพูทวีป เป็นผู้แนะนำสูตรการปรุงแกงรสชาติเผ็ดร้อนดังกล่าวให้กับชาวอุษาคเนย์ได้รู้จักในยุคเริ่มการติดต่อค้าขายทางทะเลระหว่างสองภูมิภาคผ่านเส้นทางในมหาสมุทรอินเดียเมื่อราว สองพัน ปีก่อน ในยุคอาณาจักรฟูนันซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตแดนของประเทศเวียดนาม ถือเป็นสถานีการค้าสำคัญที่เชื่อมต่อจีนและเอเชียใต้เข้าด้วยกัน ทำให้มีการขุดพบแท่นหินทรายจำนวนมากในแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีออกแอล ซึ่งแท่นหินนี้เป็นอุปกรณ์ใช้บดเครื่องเทศและพืชสมุนไพรหลายร้อยชนิด เพื่อนำไปประกอบอาหารตามแบบวัฒนธรรมอินเดียโบราณอย่างไรก็ตามต้นกำเนิดแกงเผ็ดชามแรกของโลกนั้นอยู่ในชมพูทวีป โดยก่อนหน้านี้นักโบราณคดีเคยพบซากแกงเผ็ดเหลือติดก้นหม้อ และเศษเครื่องเทศที่ติดฟันมนุษย์โบราณอายุเก่าแก่กว่า สี่พัน ปีในประเทศปากีสถาน ถัดมาเรื่องสุดท้ายเรื่องที่หก กูนุงปาดัง คือพีระมิดเก่าแก่ที่สุดของโลกจริงหรือ เหล่านักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ที่สนใจเรื่องอารยธรรมโบราณขั้นสูงที่สูญหายต้องมาถกเถียงกันอย่างดุเดือดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาวารสาร Archaeological Prospection ได้ตีพิมพ์เรื่องราวการค้นพบใหม่เกี่ยวกับเนินเขากุนุงปาดังในพื้นที่ตะวันตกของเกาะชวาของอินโดนีเซียโดยยืนยันว่าแท้จริงแล้วเนินเขาแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นโครงสร้างของพีระมิดขั้นบันไดขนาดยักษ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก ทีมนักโบราณคดีจากสำนักวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติอินโดนีเซีย อ้างว่าหลักฐานจากการศึกษาวิเคราะห์ที่ยาวนานกว่า สิบ ปี และผลการตรวจหาอายุของดินและหินในโบราณสถานดังกล่าวด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี พบว่ากุนุงปาดังอาจถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อราว หนึ่งหมื่ มื่นหกพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ปีก่อน ซึ่งเป็นสมัยเดียวกับยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดของโลก ถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อว่าสิ่งก่อสร้างปริศนาแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนที่มนุษย์จะรู้จักเกษตรกรรม และก่อนกำเนิดแหล่งอารยธรรมแรกของโลกหลายพันปี แม้แต่มหาพีระมิดแห่งกิซ่าที่อียิปต์และสโตนเฮนจ์ที่สหราชอาณาจักรก็ยังมีอายุน้อยเพียงหนึ่งในห้าของกุนุงปาดังเท่านั้น การค้นพบน่าพิศวงนี้ทำให้คนที่เชื่อในสมมติฐานไซลูเรียน พากันทึกทักว่านี่คือหลักฐานของอารยธรรมโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวล้ำทางเทคโนโลยียิ่งกว่ามนุษย์ปัจจุบัน ซึ่งอารยธรรมที่สูงส่งนี้เคยครองโลกในยุคดึกดำบรรพ์เป็นเวลานานหลายล้านปีก่อนการถือกำเนิดขึ้นของมนุษย์ อย่างไรก็ตามนักโบราณคดีและนักธรณีวิทยาจำนวนมากตั้งคำถามถึงความถูกต้องในงานวิจัยข้างต้น ซึ่งดูเหมือนจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับไม่เพียงพอ ทำให้ทางวารสาร Archaeological Prospection ประกาศจะลงมือตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับงานวิจัยนี้อีกครั้งแล้ว ด้านดอกเตอร์ลูฟตี้ยอนดรี นักโบราณคดีของ บี อาร์ ไอ เอ็น อีกผู้หนึ่งออกมาแสดงการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับผลวิจัยที่ด่วนสรุปว่ากุนุงปาดังคือพีระมิดเก่าแก่ที่สุดของโลก เพราะชาวอินโดนีเซียไม่มีธรรมเนียมดั้งเดิมหรือมีวัฒนธรรมที่นิยมการสร้างพีระมิดแต่อย่างใด เขาเสนอแนวคิดทางเลือกว่ากุนุงปาดังไม่ใช่พีระมิด แต่เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างโบราณที่พบได้ทั่วไปในอินโดนีเซีย นั่นก็คือระเบียงหินหรือที่เรียกว่าบันเดนเบรนดักในภาษาท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างสกัดจากหินรูปทรงคล้ายโต๊ะ เพื่อใช้ทำพิธีบวงสรวงบูชาบรรพบุรุษ ทำให้มีความเป็นไปได้ว่ากุนุงปาดัง น่าจะเป็นระเบียงหินหลายชุดที่ตั้งอยู่ด้วยกันเท่านั้น และนี่คือ หก เรื่องสุดยอดการค้นพบทางโบราณคดีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ